สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาอยู่กันที่โรงเจบ้านโป่งนะคะ ชื่อภาษาจีนว่าอะไรนะคะ
โรงเจบ้วนฮกตัวบ้านโป่ง
หรืออีกชื่อหนึ่งคือ
นะครับ
วันทุกฐาน
หวานฟุกถันนะคะ ที่นี่คึกคักมากเลยนะคะ เป็นโรงเจขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามีอาหารเจเยอะแยะ เดี๋ยวให้อาก้อเล่าเรื่องโรงเจหน่อย
ครับ
ค่ะ
โรงเจบ้วนฮกตัวบ้านโป่งเป็นโรงเจประจำอำเภอ นะครับก่อสร้างมา ถ้า รื้อฟื้นก็คือเกือบ100 ปีแล้ว นะครับก็ญาติพี่น้อง ผู้สืบเชื้อสายที่อพยพมาจากเมืองจีนก็ มาร่วมกันสร้างขึ้นมา
อืม
แล้วก็มีลูกหลานสืบทอดจนมารุ่นของพวกเราและรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป
ค่ะ อืม
ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลกินเจอยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะครับถ้ามีโอกาส มา รับประทานอาหารเจ ซึ่งเรายินดีต้อนรับกับคณะทัวร์เจทุกๆคน
ค่ะ อ่า
ยกเว้นจาก มากราบไหว้บูชาขอพรองค์กิวอวมหุกโจ้หรือพระพุทธเจ้า9พระองค์แล้ว ยัง มีการพิธีกรรมต่างๆอีกมากมายตลอดระยะเวลาตั้งแต่กิ้วเงียดชูหยิบจนถึงกิ้วเงียดชูซิบนะครับซึ่งเดี๋ยวจะให้น้องตั้มอธิบายให้ฟังพอสังเขป
ค่ะ อืม อืมค่ะ อ่า ค่ะ
ครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันชูฉิก นะครับซึ่งทางโรงเจของเราเนี่ยก็จะมีการประกอบพิธี โรยเต้านะครับถือว่าภาษาแค่ก็ป้ายเต้ว
อ่า
นะครับซึ่งเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะครับแล้วก็มีวิธีเปิดประตูสวรรค์หรือค้อยหนำเทียนหมุน
ค่ะ
นะครับซึ่งประกอบพิธีโดยพระสงฆ์จีนนิกาย
ค่ะ
นะครับซึ่งก็จะประกอบพิธีตอนเย็นในวันนี้
อืม
นะครับแล้วก็
น่าสนใจ
วันพรุ่งนี้ชูปัด
ค่ะ
แล้วก็วันชูกิ้วเนี่ยก็จะทำพิธีชี่กูนะก็คือทิ้งกระจาด
อ่า ทิ้งกระจาดนั่นเอง
นะครับเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับ ผู้วายชนผู้ล่วงลับไปแล้ว
ผู้ล่วงลับ อ่า
นะครับส่วนชูชิปเนี่ยเราก็จะเป็นการส่งเสด็จนะฮะองค์นวราชาธิราชทั้ง9 ก็คือ
อืม
ซุ่งก้าที่เขาเรียกกัน
ค่ะ
นะครับในภาษาแขกเรา
อืม
นะครับ
แล้วเรายังมีกิจกรรมอื่นด้วยเมื่อกี้เห็นมีโรงงิ้วอยู่ด้านหน้า
ครับใช่ใช่ครับแต่งิ้วตรงนี้เป็นแต้จิ๋วเป็นหกล่อ
อ่า เป็นแต้จิ๋วแต่พวกเราอาจจะฟังออก
นะครับ ใช่ครับเพราะปั้นสังหักเราสามารถก็จะฟังออก
ก็เชิญชวน มาที่โรงเจ
ครับ
นะคะแล้วก็ก่อนจะจบนะคะจะบอกว่า พลิกหน้าผิด มีเรื่องที่น่ายินดีมากเลยเพราะว่าป้าได้เจอชุกผู้ประจำตระกูลของตัวเองแล้วแล้วก็มีชื่อเตี่ยอยู่ในนี้ด้วยนะคะใครที่คิดว่าเป็นสายใกล้เคียงทักมาได้นะคะเดี๋ยวจะมีแบ่งปันให้นะคะสำหรับท่านที่หาของตัวเองไม่เจอ นะคะนี่คุ้มค่ามากเลยขอบคุณน้องตั้มนะคะอุตส่าห์กลับไปเอาที่บ้านมาให้นะคะนี่ป้าจะขอยืมไป
สายของเราเป็นสายของเราจะเป็นของทางเช่นฉิกหลองกุ้ง
อ๋อค่ะก็คือ
นะครับเช่นฉิกหลองเป็นรุ่นหนึ่งเลย
ตอนนี้500-600 ปีละ
ใช่ครับใช่
เซี่ยงฉินรุ่นหนึ่งที่อึ้งทั้งผู้
ใช่ครับ
นะคะสำหรับสายนี้นะคะเร็วๆนี้อาจจะในปี2ปีนี้แหละเราจะกลับไปนะคะเป็นการไหว้ชุดใหญ่เดี๋ยวยังไงก็อาจจะมีการประชาสัมพันธ์ เผยแพร่เป็นระยะระยะแล้วไปด้วยกันนะคะค่ะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ชีวิต ขอพระท่านนำทาง จุติในดอกบัว บนดินแดนสุขาวดี ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมบูชา ในยามวิกาลของราตรี ที่เปล่งประกาย ขอดลบันดาลให้ ดับทุกข์ทั้งมวล ไร้ซึ่งโรคภัย เจริญด้วยอายุวัฒนะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมบูชาด้วย ความศรัทธาและเลื่อมใส ขอดลบันดาลให้ ลบล้างกรรมชั่ว ที่เคยพลาดพลั้ง กระทำผิดไป แลไร้ซึ่งโรคภัย อายุวัฒนะ อาภรณ์มีสวมใส่ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ บั้นปลายของชีวิต เข้าสู่แดนสุขาวดี